สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวด่วนมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ เมื่อมีความเป็นไปได้นะครับที่จะเลื่อนโครงการคนละครึ่งเฟสสามออกไปนะครับ หลังจากที่โควิดระบาดรุนแรงทำให้ประชาชนนะครับ ไม่สามารถออกมาใช้จ่ายได้ตามปกติ ทำให้กระทรวงการคลังนะครับอาจจะเสนอเลื่อนโครงการคนละครึ่งออกไป และเพิ่มเงินนะครับโครงการเราชนะและมสามสามอีกโครงการละหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมในรายละเอียดกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากคิดว่าข้อมูลมีประโยชน์ก็แชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับนายกเรียกถกทีมเศรษฐกิจด่วน ยี่สิบแปด มิถุนายนลุ้นเลื่อนมาตรการคนละครึ่ง หนึ่ง กรกฎาคมนี้ นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกสี่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้ยกเลิกการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน โดยมีการเรียกประชุมคณะที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจเป็นการด่วน เพื่อหามาตรการเยียวยาทางเศรษฐกิจหลังมีการประกาศปิดพื้นที่และกิจกรรมบางจุดเพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิดและสำนักงานสภาพัฒน์นะครับเปิดเผยว่า คาดว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการปิดพื้นที่ทำให้ประชาชนไม่สามารถออกไปใช้จ่ายได้ ทำให้กระทรวงการคลังอาจจะเสนอให้เลื่อนโครงการคนละครึ่งนะครับที่จะเริ่มในวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่นี้ออกไปอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากวัตถุประสงค์โครงการเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายแต่ประกาศคำสั่งล่าสุดมีการกำหนดไม่ให้ร้านค้านั่งกินได้ในร้านนะครับเป็นเวลาสามสิบวัน มาตรการคนละครึ่งจึงไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ในช่วงนี้อย่างไรก็ดีจะต้องหารือร่วมกับนายกรัฐมนตรีอีกครั้งเพราะว่า ยังมีบางแนวคิดให้คงระยะเวลามาตรการเดิมไว้จึงต้องพิจารณาความเหมาะสมให้รอบด้านหากมีการเลื่อนสสช.ก็ต้องเสนอเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบภายในเดือนกรกฎาคมนี้ เพราะมติครม.กำหนดให้เริ่มมาตรการหนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่ นอกจากนี้อาจจะมีการพิจารณาเสนอให้นายกรัฐมนตรี จ่ายเงินเพิ่มในมาตรการเราชนะ และมสามสามเรารักกันที่กำลังจะสิ้นสุดในวันที่สามสิบมิถุนายนสองห้าหกสี่นี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับแรงงานและประชาชนทดแทนไปก่อนเป็นเวลาหนึ่งเดือน ส่วนจำนวนเงินจะให้เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรี โดยแหล่งเงินจะใช้จากพรกเงินกู้ ห้าแสนล้านบาทที่ได้รับการอนุมัติจากสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จริงๆแล้วนะครับสถานการณ์ในตอนนี้ประชาชนนะครับรายได้ก็แทบจะไม่มีนะครับสถานที่ต่างๆก็ถูกปิดบางคนก็ตกงานนะครับเงินที่จะเติมเข้าคนละครึ่งแทบจะไม่มีนะครับโครงการที่จะช่วยเหลือประชาชนได้จริงๆก็คือโครงการเราชนะและมสามสามนะครับเพราะว่าไม่ต้องเติมเงินเข้าไปนะครับเอาเงินคนละครึ่งมาให้มสามสามเราชนะไปเลยนะครับจะดีกว่าให้ประชาชนควักเงินตัวเองออกมาใช้นะครับเงินจะใช้ในแต่ละวันก็ยังจะไม่มีนะครับและนี่ก็เป็นความคืบหน้าโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับที่อาจจะเลื่อนนะครับและเพิ่มเงินให้โครงการเราชนะและมสามสามอีกหนึ่งเดือนอาจจะเริ่มในกรกฎาคมนี้ทันทีนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ